ใจลอยฮัลโหลตัวมอมแมมเฮ้ยอะดังนัง มามาโชว์หน้าก่อนป๊าดมอมแมมแห้ง เออแม่พาไปเที่ยวเมืองเห็นไหมวันนี้ เราไม่ได้ไปบ้านนอกนะวันนี้ไปเที่ยวเมืองนะลูกดูดิผู้คนเยอะแยะมากมายใช่ไหม โอ้ดูวันนี้นะคะ ผู้คนมากมายหลายหน้าหลายตา เจ๊ต้อยใจลอยตื่นเต้นมากไหมลูก พาน้องหมามาเที่ยวนะคะวันนี้ เอาสามตัวมาไม่ได้นะคะดื้อนะคะ เดี๋ยวตกรถนะคะ โอ้ใครจะไปก้อนไปหลัง โอ้คนเยอะนะวันนี้ วันนี้เป็นวันสำคัญด้วย คนก็ต้องเยอะพิเศษนะปอคนจะล้นใจลอยทำไมคนเยอะจังลูก อ้าวเมื่อวานยังไม่เยอะขนาดนี้วันนี้เยอะนะมากเลยอ่ะ รถนะเยอะนะ โอ้โหนั่นไงผู้คนเยอะแยะมากมาย ที่จอดแทบไม่มีเลยนะ ดูดิเราจะจอดตรงไหนดีอ่ะ โอ้โหรถเยอะมากมายเลย ดูนะคะ ตลาดกุสุมานบ้านเรานะ พรุ่งนี้นะเขาเรียกอะไรนะห่อ เอ่อข้าวสากประดับดินนะคะก็คือข้าวสากให้แม่นะ สวัสดีค่ะ เจ้าเช่าบอ อ๋อ เดี๋ยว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 ได้ไปที่ใหม่ก่อนนะคะ ติดทางให้เขาก่อน ใจลอย แม่จะไปตลาดนิดนึงนะ เดี๋ยวไปตลาดก่อน พาลูกแวะตลาดก่อนอุ้ยคนเยอะมากเลย ใจลอยอยู่ตรงนี้นะลูก เดี๋ยวเราไปแป๊บเดียวนะแม่ไปแป๊บเดียว ตื่นเต้น ลูกข่อยตื่นเต้นขนาดเลย โอ้ย ใจลอยอยู่นี่ก่อนนะลูก อุ้ยใจลอยสั่นเธอ สั่นหมดกลัวเข้าในเมืองจนสั่น โอ้มาสั่นอีหลีมันย่านไหม แป๊บเดียวแม่ไปแป๊บเดียวเด้อ นะ ลูกข่อยสั่นเบิดบาทนี่เอ้ย สั่นแบบดูสิ มันย่านไหมมันย่านคนไหม อ๋อตัว ดูค่ะทุกคนเขาสั่นนะดิๆ โอ้ยเดี๋ยวแม่มาแป๊บเดียวเด้อ ลูกข่อยย่านพี่น้อง อย่าสั่นอย่าคนน่ะ โอ้ยขอย่านแม่เฮ็ดจะได้บาทนี่ โอ้ แป๊บเดียวแม่ไปแป๊บเดียวนะแป๊บนึง ซื้ออย่างดีวะ ลูกขอย่านจะสั่นหมดอ่ะ คนก็หลายแฮงเขาตก ตื่น ตื่นคนตกใจเว้ย ต้องรีบเพราะลูกข่อยสั่นหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนนะ มีอะไรขายบ้างวันนี้ เฝ้าก่อนลูกชายค่อยยาน ขนมยังคะนี้
อันนี้ไส้มะพร้าว อันนี้เทียนแก้วค่ะ
เอาสองกล่อง ซื้อนี่ก่อน ไม่ต้องทำทุกวันนี้มีแม่ค้าบริการนะคะ
สี่สิบค่ะ
ซื้อเรียบร้อย พรุ่งนี้ เรียบร้อยนะคะ ได้ขนมมาแล้ว ไปก่อนนะคะ ลูกค่อยสิ หวาดระแวง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่มา แป๊บนึงนะลูก แป๊บนึง โอ้พี่น้อง ของขายเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ นี่นะคะ กองละยี่สิบบาท คนเยอะมาก ไปไปกลับกลับลูก คนยังสั้นบ่หายเลยนี่ ว้าโธ่ ฮะ เปิดจ้างตลาดอันน่ะทุ่งหรือกูเอ๋มันบ่ค่อยเห็นคนน่ะมันสั้นเบิดไหม คนเยอะ คนเยอะขนาด <laughs> ไปลูกกลับบัดนี้ เออเฮาอยู่ใกล้ใครแน่เว้ย แม่อยู่ใกล้นี่สั่นดิกๆเลยอ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บ ไปไปเดินทางต่อ ไปซื้อของอีกแป๊บหนึ่งแล้วเราก็กลับนะลูกนะ อย่าเพิ่งสั่นดิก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  ซื้อของตรงนั้นก่อน ยามเย็นที่หมู่บ้าน กุสุมานนะคะ ไป จอดระยะระยะ ใจลอยเราติดไฟแดงอยู่ลูก อ่าเรียงกับคุณยายด้วย ติดไฟแดงอยู่นะคะ โอ้ย เป็นไงเที่ยวในเมืองไอเด็กบ้านนอก อาน้อย โอ้ยสั่นย่านย่านย่านมาสั่น กลัวแบบสุดๆเลยใช่ไหม ไปไฟเขียวแล้ว กฎจราจร พาใจลอยท่องเที่ยวนะคะ ยามเย็นๆ พักผ่อนบ้างเล็กน้อยนะคะ ที่นี่คือกุสุมานนะคะ สกลนครค่ะ เอ๊มีรถอีกแล้วนะคะ ต้องระวังรถด้วยนะคะ ต้องจอดใกล้ๆนะเพราะลูกอ่ะ ติดแม่นะคะ ลูกติดแม่ ลูกติดแม่ โอ้ฝั่งโน้นเราก็ไม่ไปเนาะ จะไปฝั่งนี้ ฮัลโหล ใจลอย พาลูกกลับแล้วนะคะ มาท่องเที่ยวนะคะนู่นฝนจะมาแล้วลูกเอ้ย ทันมาเนาะบาทนี่ พูดนะ โอ้ยฝนมายังคักเลยบาทนี่ โอ้ยเนาะ ทันมาเนาะใจลอยเฮ้าบาทนี่ ถ้ามาท่านนะต้อง กันฝนให้ลูกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน โอ้ยเนาะ ลูกคอยสิเปียกบาทนี่ฝน โอ้ยโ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 ย เข้าทางหมู่บ้านกุสุมานก่อนนะลูก ฮะ ว้าย หมู่บ้านของเรา สวัสดีค่ะ <laughs> พาลูกไปเที่ยว เราจะเข้าตลาดดีไหมไม่ต้องเข้าเนาะ เราจะลอยเราจะไปทางโน้นเลยนะ โอ้ยหมา อ้วน มีสร้อยทองด้วยหมาอุ้ย นี่บ้านหลังนี้นะคะ ให้เราว่างก่อนเราก็จะไปเยี่ยมยาย นะลูกนะ โอ้เนาะเนาะ พาลูกไปละ อ้าวเจ้ามาแซงไอ้สิได้ได โอ้น่ากลัวใช่ปะ เรามาถูกทางนะแต่รถกระบะไม่ถูกทางนะคะเมื่อกี้โอ้โห ตรงทางโค้งนะคะ พวก พวกขายยังทีนี้ อ่าปิ้งไส้กรอกนะคะ <laughs> ปิ้งไส้กรอก ว้าวผู้สาว ขณะนี้ฝนใกล้จะมาแล้วนะคะ พรุ่งนี้หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ จะตกก็ตกมานี่พุ่นเขาเอาอันต้นไปพุ่นข้างพุ่น ป๊าดพุ่นนะ ทันบ่ลูกทันบ่ อีกประมาณ กี่กิโลเนี่ย สี่กิโลเราจะถึงบ้านแล้วตรงข้างหน้ามันเป็นฝนพอดีนะคะ อ่าทันบ่เนาะฝนนะฝนมาแล้ว อ่าไม่ต้องแซงใครลูกวันนี้ เราจะแซงตัวของเราเอง โอ้ยใจลอยเอ้ย ทำใจนะใจลอยต้องเปียกแน่ๆเนี่ย ถ้าใจลอยเปียกแม่จะอาบน้ำให้ใจลอยเลย ฝั่งนี้คือฝนนะคะ รถติดไฟแดงค่ะ เดี๋ยวก่อน รถติดไฟแดง โอ้ บรรยากาศบ้านเรา โอเคนะคะ ว้าวรถวิ่งเร็ว ว้าวเป็นไง <laughs> สู้ๆโอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ